ชีพเสน่ห์รสไทยครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศันสนีย์ จะสุวรรณและผมโกมุทคงเทศสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
มาเจอกันทีไรก็มีตำรับตำราอาหารอร่อยๆหรือว่าอาหารสวยงามนะครับหรือว่าอาหารที่น่าสนใจเนี่ยมาฝากกันคือมีหัวเรื่องแตกต่างกันไปนะครับอร่อยนี่ก็คืออร่อยตามรสนิยมเลยแล้วแต่ใครอร่อยนะครับหรือว่าน่าสนใจเอ๊ะที่จริงน่าสนใจนี่ก็ตามรสนิยมเหมือนกันนะฮะเพราะว่าความสนใจของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ ไม่เหมือนกัน บางคนชอบคนละอย่าง
อืม ใช่ครับบางคนสนใจที่รูปลักษณ์ก็จะอ๋ออันนี้มันแหมสีสันสวยงามน่าสนใจบางคนไปสนใจที่กลิ่นว่าโอ้โหนี่อาหารเมนูนี้กลิ่นมันน่าสนใจมากเลยทำไมกลิ่นเป็นแบบนี้
อืม อืม ค่ะ
ไอ้คำว่ากลิ่นเป็นแบบนี้เนี่ยไม่ได้จำเป็นว่าต้องเป็นกลิ่นของตัวอาหารเองนะครับกลิ่นของเครื่องปรุงเครื่องตกแต่งอะไรต่างๆก็ก็เป็นไปได้
ใช่
หน้าตาอาหารเป็นแบบนี้แต่ทำไมกลิ่นเป็นกลิ่นดอกไม้อ่า
อืม
หรือว่าทำไมหน้าตาอาหารเป็นแบบนี้ทำไมมันกลิ่นมันเป็นกลิ่นธรรมชาติอะกลิ่นมันกลิ่นกะทิกลิ่นคือกลิ่นกะทิเนี่ยมันจะแสดงความเป็นธรรมชาติท้องทะเลอะไรต่างๆชัดเจนมากๆเลยซึ่งพวกเนี้ยก็เป็นความสนใจที่แปลกแตกต่างกันไปไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกแน่ๆนะครับแล้วก็ไอ้ความสนใจในแต่ละเรื่องของแต่ละคนในแต่ละท้องที่เนี่ยก็ไม่เหมือนกันอีกนะงั้นด้วยความหลากหลายเหล่านี้แหละครับที่ทำให้อาหารเราเนี่ยก็จะมีมากมายหลากหลายกันอยู่พอสมควรทีเดียววันนี้นะครับวันนี้ที่เราจะนำเสนอกันเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตำรับอาหารที่มีที่มายาวนานมากยาวนานมากจริงๆไม่ใช่เฉพาะแค่ในช่วงชีวิตของเราแต่ว่าโอ้โหไปก่อนหน้านั้นนานมากถ้าเป็นพวกตำรับตำราอาหารต่างๆที่อาจารย์ค่อนข้างที่จะนำมาเสนออยู่บ่อยสักหน่อยเพราะว่าอาจารย์ดั้งเดิมอาจารย์ทำงานก่อนที่จะเกษียณเนี่ยอาจารย์อยู่สวนสุนันทาอาจารย์ก็จะมีความใกล้ชิดผูกพันกับหลายๆเรื่องในสวนสุนันทาซึ่งแน่นอนว่าตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นที่พำนักของเจ้านายหลายพระองค์มากและแต่ละพระองค์เนี่ยก็จะมีความเชี่ยวชาญชำนาญในเรื่องของงานฝีมือและอาหารเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะเจอพวกเนี้ยเย็บปักถักร้อยงานวาดงานถักทอทั้งหลายนะฮะแล้วก็อาหารเนี่ยเยอะนะฮะแต่วันนี้อาหารที่เราจะนำมาฝากกันนี่คือย้อนกลับไปก่อนหน้านี้อีกอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อาหาร ใช่ค่ะค่อนข้างเยอะค่อนข้างเยอะ สันนิษฐานว่าน่าจะมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยา
โอ้ นะครับอยุธยาเลยนะฮะ
ค่ะ
ตอนตอนต้นกลางปลายยังไงไม่รู้ละแต่ว่าตั้งแต่อยุธยา
น่าจะเอ่อตั้งแต่สมัยนู้นแล้วก็เพราะว่าเป็นเมนูที่มีการสืบทอดกันมา แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีการบันทึกเป็นหลักฐานคือในกาบเหชมเครื่องคาวหวานของรัชกาลที่สอง
นี่อันนี้คือรัตนโกสินทร์ตอนต้น
ค่ะ
คือชมแล้วเนี่ยก็แปลว่าต้องมีมาอยู่แล้วได้รับความนิยมอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีกาบเหชมเครื่องว่างของรัชกาลที่หก
ครับ
ที่พูดถึงเมนูนี้
อืมครับครับซึ่งแปลว่ารัชกาลที่หกก็
โปรดเมนูนี้ด้วยค่ะ
โปรดด้วยนะครับนี่เป็นครั้งแรกเลยนะอาจารย์ที่ อาจารย์เปลี่ยนรัชกาลที่ทรงโปรด <laughs> เมนูอาหารของเราเพราะว่าทุกครั้งด้วยความที่คุ้นเคยกับตำรับต่างๆของรัชกาลที่ห้านะอาจารย์ก็จะบอกเมนูนี้รัชกาลที่ห้าไปเจอมาไปจำมาทรงโปรดต่างๆวันนี้เป็นรัชกาลที่หก
รัชกาลที่ห้า ค่ะ
ครับแต่ว่าตัวดั้งเดิมของเมนูนี้เนี่ยคือย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยอยุธยานู่นแล้วเลย
ใช่ค่ะอืม
นะครับ อาจารย์บอกว่ามีหลักฐานบันทึกเอาไว้ในกาบเหชมเครื่องคาวหวาน
ค่ะ
ของรัชกาลที่สอง
ค่ะ
พอมีบท
อ่า บทนี้ก็คือ
ชมไหมครับ
หมูแนมแหลมเลิศรส พร้อมพริกสด ใบทองหลาง
อืม
พิษห่อเห็นรางชาง ห่างห่อหวน ป่วนใจโหย
อืม
แน่ๆ ต้องชื่อเมนูคือหมูแนม
หมูแหนม
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็จะต้องมีใบทองหลางรับประทานด้วย
ใบทองหลาง ครับ
มีพริกสดด้วย
ใช่ครับ
ซึ่งก็ไม่ค่อยได้แตกแตกต่างอะไรมากนักจากกาบเหชมเครื่องว่างของรัชกาลที่หกนะคะ
ครับ
ที่ระบุไว้ว่า หมูแนม แถมเครื่องเรียม หอมกระเทียม ผักชีใหม่ พริกแดง แซงสอดไว้ ใบทองหลาง วางชิ้นหมู
อืมพอบอกว่าเป็นเป็นเครื่องเครื่องว่างเครื่องเอ่อเอ่อ ข้าวหวาน เอ๊ะอัน
อันแรกเป็นกาบเหชมเครื่องคาวหวาน
ข้าวหวานก่อนอ่า
ซึ่งมีหลายบทมีทั้งเครื่องคาวเครื่องหวานมีผลไม้แต่ของรัชกาลที่หกเนี่ยเป็นเฉพาะเครื่องว่าง
ครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือแน่นอนเลยว่าอันเนี้ยคือคือเครื่องว่างแน่ๆ
ค่ะ
แต่ที่จะได้ยินอยู่ก็คือได้ยินองค์ประกอบเครื่องประกอบทั้งหลายครบถ้วนเลยนะฮะคือเอาใบแล้วก็เอาหอมเอากระเทียมเอาพริกแล้วก็เอาตัวที่ว่าเนี้ยเข้าไปนะฮะแล้วก็กินด้วยกันแบบนี้หน้าตาเหมือนจะเป็นเมี่ยงไหมอาจารย์
ค่ะ อืม ค่ะ จริงๆแล้วนะไม่ใช่เมี่ยงแต่ว่ามันเป็นลักษณะของถ้าในปัจจุบันนี้เนี่ยคุณผู้ฟังเคยได้น่าจะเคยเห็นและก็เคยรับประทานไส้กรอกปลาแนม
นะฮะ อ๋อไส้กรอกแล้วก็มีปลามาแนม
มีปลาแนมที่มันเป็นมันเป็นเอ่อเป็นผงผง
ใช่ฮะ
นะคะแล้วก็
ครับ
แล้วก็รับประทานคู่กับไส้กรอก
ครับ
รสชาติมันก็จะมีเปรี้ยวๆเค็มๆหวานๆ
ครับ
อืม
อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้คือหมู คำว่าหมูแนมเนี่ยคือเอาหมูมาแนม
เอาเอาหมูมาปรุงให้มันเป็นเครื่องแบบเนี้ย
อา
แล้วก็มากินกับเหมือนกับกินแบบเมี่ยงคือตักใส่ใบทองหลาง
อ๋อ ครับครับ
ใส่ผักชีก็ได้ใส่พริกกินพริกเข้าไปด้วย
ครับ แต่ว่าถ้าใน
แต่ต้องมีการปรุงหมูกับให้มันมีเครื่องปรุงให้ครบถ้วน
ในกาพย์เห่ชมเครื่องว่างของรัชกาลที่ หก นี่ก็คือมีหอมมีกระเทียมด้วยอาจารย์
ใช่ค่ะอืม
<laughs> งั้นเรา เราจะรู้ว่าที่มาเขาเป็นแบบนี้อยู่นะครับ ส่วนว่ามีการปรับอะไรยังไงบ้างนี่ก็เดี๋ยวว่ากัน ปัจจุบันนี้ยังเห็นอยู่ไหมครับ หมูแนมเนี่ยอาจารย์
มีค่ะ
มีเหรอฮะ
ยังมีค่ะ
เออเนาะ ผมไม่ค่อยได้เข้าตลาดใหญ่เลยไม่รู้เลยว่าเขายังมีขายกันอยู่
ส่วนใหญ่จะมีตามร้านอาหาร
อื
ค่ะ
ม ก็คือเข้าร้านไปแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
หมูแนมที่ว่านี้เรามีตำรับมีสูตรสัดส่วนยังไงไหมครับอาจารย์
ก็คล้ายๆกับทำปลาแนม
ครับ
นะคะแต่ถ้าปลาแนมเนี่ยเราจะใช้เนื้อปลามาขูมาต้มให้สุกแล้วก็มาเอ่อบดมายีอ่ะแล้วก็ผสมกับข้าวคั่วผสมกับเครื่องทั้งหลาย
ครับ ครับ
แต่พอเป็นหมูเราก็ใช้หมู
อืมแต่มันคนละ
นะคะ
texture กันเลยอาจารย์ เพราะเนื้อปลาเนี่ยมันจะยุ่ยง่ายกว่า
ยุ่ยๆมันก็จะเป็นมันไม่เห็นเป็นเนื้อปลาเลยเห็นแต่เป็นยุ่ยๆเป็นผงๆ
ฮะ ใช่ครับฝอยๆ
นะคะแต่ว่าเป็นเป็นผงที่มีรสชาติ
ครับ
แต่หมูเนี่ยดูน่าสนใจกว่าเพราะ
อืม
เห็นเป็นชิ้นเป็นอันเลย
อ๋อ ครับ ครับ
นะคะหมูที่ใช้จะใช้สามส่วนด้วยกัน
ครับ
ส่วนที่หนึ่งคือเนื้อหมู
ครับ
ส่วนที่สองคือหมูสามชั้น
หือ
และส่วนที่สามคือหนังหมู
ครับ
ใช้สามส่วน
ครับ
เอาทั้งสามส่วนเนี่ยนะคะอ่าเราจะใช้เนื้อหมูเนี่ยมากหน่อยถ้าสมมุติว่าใส่เอ่อเอามาหั่นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็เอามาอ่ากำหนดสัดส่วนก็คือประมาณหนึ่งถ้วย
ครับ
หมูสามชั้นก็ซอยให้เป็นชิ้นบางๆ
ครับ
ประมาณครึ่งถ้วย
ครับ
แล้วก็หนังหมูก็มาหั่นเหมือนเราทำมันเหมือนเราทำยำแหนมอะค่ะ
เป็นเส้น ๆ
ค่ะ
ครับ
ประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยน้อยที่สุด
อันนี้คือดิบทั้งหมด
อ่ะดิบเสร็จแล้วเราเอามาลวกให้สุก
ครับ
นะคะหลังจากที่หั่นเสร็จเรียบร้อยเราก็ลวกให้สุกแล้วก็พักเอาไว้
ครับ
นะคะส่วนที่สองก็คืออ่าน้ำปรุงรส
ครับ
น้ำปรุงรสเนี่ยเราจะใช้อ่าเกลือป่นในการปรุงเกลือป่นประมาณสองช้อนชา
ครับ ครับ
น้ำตาลทรายอ่า สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะ
ครับ
น้ำกระเทียมดองหนึ่งช้อนโต๊ะ
ครับ
น้ำมะนาว
อืม
สามช้อนโต๊ะ
รสชาติค่อย ๆ เข้มขึ้นเรื่อย ๆ เลย
น้ำส้มซ่า
เอ๊ย
หนึ่งถึงสองช้อนโต๊ะ
น้ำส้มซ่านี่คือส้มซ่าจริง ๆ เลยที่มันหอม ๆ อะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ หาซื้อที่ไหนได้เนี่ยอาจารย์
เอ่อตอนนี้มีขายนะคะแถเอ่อ
เหรอครับ
จตุจักรเริ่มมี
อืม
หรือไม่ก็ชาวสวนบางที่ที่เขา
อ๋อ
เขาจะมีขายตามบางท้องถิ่น
แต่ถ้า ถ้าต้องดั้นด้นมาซื้อถึงจตุจักร ผมว่าราคาน่าจะสูงอยู่นะ
สามลูกสองร้อยค่ะ
โอ้โฮ ตายแล้ว แล้วส้มซ่ามันไม่ได้แบบว่าลูกใหญ่เป็นส้มโออะไรเลยนะครับ ลูกมันก็
เท่าลูกมะนาวนะคะ
จิ๋วๆเออ ใช่ครับ โอ๊ย
อืม
เพราะ เพราะมัน มันใช้ในไม่กี่อย่าง
ค่ะ
หมี่กรอบเงี้ยใช้อาแล้วก็อันนี้
มีกรอบใช่ แล้วก็ใช้ในส้มฉุนซึ่งเป็นขนมอีกอย่างหนึ่งอ่า
ครับ ครับ อะเอาไป
นะคะ
ตำรับของเราต่อมียังหมดหรือยังครับอาจารย์?
อันนี้สามทั้งหมดเนี่ยนะคะ ก็จะใช้วิธีว่าเอามาผสมกันเพื่อให้ปรุงรส ให้มีรสชาติเข้มข้น
ครับ
เปรี้ยวนำหวานตามเค็มตาม
เปรี้ยวอยู่แล้วครับ <chuckles> จากที่บอกมาเมื่อสักครู่มีแต่ของเปรี้ยว
มีทั้งน้ำมะนาวทั้งน้ำส้มซ่า
ๆ ใช่ครับ
น้ำกระเทียมดองก็ออกเปรี้ยวเค็มหวาน
ใช่ครับ
นะคะ
อืม
ต่อมา ก็จะมีลำดับต่อมานะคะ ก็เอาไอ้น้ำเนี่ยนะคะ ไปใส่ในเนื้อหมูที่เราพักให้สะเด็ดน้ำแล้ว
เหมือนเอาไปหมัก
อ่า ปรุงรสเนื้อหมูอะ
ครับ
นะคะ หมูสามชั้นเนื้อหมู หมูสามอย่าง
ครับ
นะคะ จากนั้น ใส่ข้าวคั่ว
ครับ
เศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วย
ครับ
ลงไปในหมูคลุกให้เข้ากัน
ข้าว
มันจะ
ข้าวคั่วนี่ต้อง เอ่อ บดป่น
ป่นค่ะ
อา ครับ
ค่ะ ต่อจากข้าวคั่ว เอากระเทียมดองประมาณสัก เอ่อ หนึ่งหัวโตๆ เอามาซอย
ครับ
กระเทียมสองซอย
ครับ
จากใส่กระเทียมดองเสร็จ หอมแดง
อืม
ประมาณสักสี่ห้าหัวก็เอามาซอยเช่นเดียวกัน
ครับ
จากหอมแดงข่าอ่อน สักเอามาเอาข่าอ่อนเนี่ยนะคะ มาซอยบางๆ แล้วโขลกให้ละเอียด
อืม เครื่องเยอะเหมือนกันนะอาจารย์ <chuckles>
<laughs> ประมาณสัก หนึ่งถึงสองช้อนชา
ครับ
ถ้าใส่เยอะจะปลา
อาครับ
นะคะ
ใส่แค่นี้กำลังหอม
ก็ ค่ะ พวกนี้คือใส่ลงไปในไอ้หมูที่เราคลุกน้ำคลุกข้าวคั่วไว้เลย
ครับ
ค่อยๆเติมนะคะ
ครับ
อ่า ต่อไปเราใส่หอมแดงใส่ข่าแล้ว ใส่ถั่วลิสง
อืม
บุบ
ครับ
ประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วย
ครับ
สุดท้ายก็คือผิวส้มซ่า
อืม
ซอยบางๆนิดเดียวค่ะ
ครับ ครับ
ประมาณหนึ่งช้อนชา
ที่ว่านิดเดียวเนี่ย เพราะมันแพง ใช่ไหม
<laughs> มันมันจะขมด้วยติดติดขม
ใช่ครับ
แต่ว่ามันจะหอมมาก ถ้าไม่ใส่ก็ไม่อร่อย
อืม ก็คือใช้ทั้งน้ำด้วย ใช้ทั้งตัวผิวมันด้วย
ค่ะ
ครับ
คลุกทั้งหมดเนี่ยให้เข้ากัน
ครับ
หลังจากนั้นก็ชิมรส
อืม ครับ
ชิมรส อ่า ไอตัวหมูเนี่ยมันมีรสชาติอยู่แล้ว เพราะเราใส่น้ำยำของเรา เราจะได้เป็นน้ำยำ
ครับ น้ำ น้ำยำ
ลงไปแช่ไว้ก่อนเลย
ใช่ครับ
<coughs> พอ <coughs> พอข้าวเสร็จเรียบร้อย พอใส่ข้าวคั่วไป ข้าวคั่วก็ดูดน้ำยำมาแล้ว
ครับ
พอเครื่องพวกนี้ใส่เข้าไปมันเป็นเครื่องที่ทำให้รับประทานเข้าไปแล้วมันจะมีกลิ่นเสริมเข้ามาเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นตัวหลักคือหมูข้าวคั่วแล้วก็น้ำยำ
อืม แต่ทีนี้เท่าที่ฟังมาเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ฟังน่าจะเอ่อฟังฟังแล้วจับสังเกตได้อย่างหนึ่ง <laughs> ก็คือว่าตรงนี้มีของสุกอย่างเดียวเลยคือหมูนอกนั้นเนี่ยไม่ใช่ของสุกเลยสักอย่างเดียวเลย
ข้าวคั่วก็สุก
อ๋อเขาเขาคั่วเอ้ยถั่วถั่วลิสงไปคั่วก่อนเหรอฮะอาจารย์
ถั่วลิสงก็สุก ใช่ค่ะ
อ๋อนึกว่าถั่วลิสงเฉยๆอืมฮะครับเพราะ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 ผมกำลังจะถามอาจารย์นะว่าจริงๆมันต้องเอาไอ้พวกน้ำน้ำยำเนี่ย
ถั่วลิสงคั่วบด อ่า
<laughs> ต้องไปขึ้นตั้งไฟหรือเปล่า
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องด้วยนะฮะอ๋อมันก็จะออกแนวสดชื่นสดชื่นหน่อย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
รับประทาน อ่า สุดท้ายก็คือ พริก
อืม
พริกนี่คือตามอัธยาศัยเลยนะคะ
ก็คือเอาพริกสดเด็ดใส่เลย
อาจจะใช้เป็นพริกหั่นฝอย หรือจะเป็นพริกขี้หนู
ครับ
สอดไส้เหมือนอย่างในบทกาบเฮ
<laughs>
ก็ได้นะคะ
ครับ
รับประทานคู่กับใบทองหลาง ใบชะพลู
ฮะ
ใบผักกาดหอม
ก็คือเอาใบเหล่านั้นมาห่อแล้วก็
ใช่ค่ะ
ตักเอาตัวหมูแล้วก็เครื่องทั้งหลายเนี่ย
หมูที่ปรุงรสเนี่ย
ใส่ลงไปในในห่อใบเหมือนเหมือนกินเมี่ยงคำ
ใช่ค่ะ
แบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าอยากได้เผ็ดก็เอาพริกยัดเข้าไปหนึ่งเม็ด
อืม
นะฮะแล้วก็ห่อแล้วพอใส่เข้าปากไปเนี่ยมันจะไม่รู้ว่าพริกอยู่ตรงไหนไงก็แล้วแต่ <laughs> บุญแต่กรรมว่าจะเคี้ยวโดนตรงไหนยังไงดีมันก็เออเป็นของว่างที่ใช้กรรมวิธีรายละเอียดพิถีพิถันเยอะมากทีเดียวนะที่เครื่องที่จะใส่เข้าไปเนี่ย
ค่อนข้างเยอะแต่ว่าอร่อยค่ะ
นะครับ
อร่อยหอม มันจะหอมพวกกลิ่นข่ากลิ่น เอ่อ ส้มซ่า
<laughs> อ่า
แล้วมันจะมีด้วยความที่กระเทียมดองมันจะช่วยให้รสชาติกลมกล่อมมากขึ้น
แล้วก็ตัวความเปรี้ยวของส้มซ่าเนี่ยส้มซ่ามันจะเปรี้ยวไม่ได้มันมันเปรี้ยวจี๊ดหรือเปรี้ยวอมหวานนะอาจารย์
มัน มันเปรี้ยว แต่มันก็ไม่ได้จี๊ดแบบมะนาว
ฮะ
มันเปรี้ยว มันก็ไม่เชิงอมหวาน มันเปรี้ยวกว่า เปรี้ยวกว่าส้มจี๊ด
ครับ
เอ้ย เออใช่ เปรี้ยวกว่าส้มจี๊ด
อืมส้มจี๊ดคือส้มลูกเล็กๆจิ๋วๆอ๋อครับครับแล้วก็เรากินแบบนี้โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องมีอะไรเพิ่มเติมอีกแล้วเพราะว่าทุกอย่างมันครบถ้วนในตัวอยู่ของมันอยู่แล้วผมเชื่อว่าเอาใบทองหลางมาเนี่ยก็เพื่อจะได้ทำให้เกิดความสมดุลของไอ้รสชาติจัดจ้านอ่ะเพราะว่าจากที่ฟังมาเนี่ยรสมันจี๊ดจ๊าดมากเลยนะอาจารย์
แต่น้อยกว่ามะนาว เออ รสค่อนข้างจะ ถึงบอกไงคะว่ามันจะออกเปรี้ยวหวานแล้วก็เค็ม
ครับทีนี้จำได้ว่าถ้าเกิดเป็นตอนกินเมี่ยงคำเนี่ยนอกจากใบทองหลางแล้วเขายังเอาใบชะพลูมากินด้วยได้
อันนี้ก็ได้เหมือนกัน
อ่าครับใช้ใบชะพลูใบทองหลางแล้วก็ผักกาดหอมนะครับมากินร่วมกันได้นี่ถ้าหากว่าคุณผู้ฟัง
ผักกาดหอม
มีเวลาว่างเยอะจริงๆนะ <laughs> ลองทำกินที่บ้านดู ผมว่าก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเมนูต้อนรับแขกนะ เพราะว่าถ้ากินกันเฉพาะสมาชิกในบ้านเนี่ย ผมว่าคงต้องใช้โอกาสพิเศษพิเศษกันสักหน่อยหนึ่งแหละกว่าที่ที่จะที่จะกินแบบนี้ได้ เพราะมันใช้เวลาเตรียมเยอะ
อีกอย่างหนึ่งอาจจะใช้ผักชีโรยหน้าด้วยก็ได้
อ่า
มันก็จะมีความหอมอีกแบบหนึ่งนะคะ
ครับ
เราเอาใบทองหลาง
อืม
ใบชะพลู
ครับ
นะคะ ตากไอ้ที่เราปรุงรสไว้เมื่อสักครู่นี้
ครับ
แอบแอบสอดลูกโดดไว้ <laughs> แล้วก็โรยผักชีเด็ดผักชี
<laughs> ครับ
รับประทาน
ครับ ถ้าเป็นผมนะ ผมจะไม่เด็ดใบผักชีลงไป ผมจะมือขวาจับไอ้ตัวห่อไว้เลยนะครับ ที่ใส่ทุกอย่างแล้วนะครับ แล้วก็มือซ้ายเนี่ยจับ
มือซ้ายก็คว้าผักชีมาอีกต้นหนึ่ง
ใช่ครับ ผักชีมันต้องกินเป็นต้นจานโอ้ยกินเป็นใบไม่ไม่ไม่ค่อยอ่ะผมมันต้องกินเป็นต้นอ่ะ
<laughs> อืม
แล้วก็กินเข้าไปมันก็จะอร่อยอร่อยกัน
ผักชีนี่มีประโยชน์มากนะคะ
ครับ
เอ่อใครที่ชอบปวดศีรษะกินผักชีหาย
อย่าไปชอบสิปวดศีรษะนะ <laughs> ไปชอบมันทำไมจาน
<laughs> เขาบอกผักชีเนี่ยกินผักชีสดนี่ช่วยลดความเครียดด้วยนะคะ
ใช่ครับแล้วก็ดูแลเรื่องหัวใจ
ใช
ชาวจีนจะนิยมมากขายดิบขายดีกันมากๆเลยอะไรก็ตามที่มีผักชีไปเกี่ยวข้องด้วยอาจารย์ครับมีเวลาประมาณสัก
่
สองสาม นาทีได้ไอ้ตัวหมูแนมเนี่ยถ้าสมมุติว่าในในจากประสบการณ์ของอาจารย์เองทั้งที่เคยทำด้วยแล้วก็ทั้งที่ดูตำรับตำราแล้วเนี่ยมีอะไรที่เป็นสิ่งที่ควรต้องระวังถ้าหากว่าจะทำบ้างไหมครับอย่างเช่นในกรณีหมูเนี่ยเพราะว่าหมูสามสามอย่างเนี่ยมันลวกพร้อมกันทีเดียวมันจะให้ความสุกหรือให้ความนิ่มเลย
ต้องไม่ค่ะ ต้องลวกทีละอย่าง
ใช่ไหมฮะเนี่ย
เนื้อหมูเนี่ยต้องลวกทีละอย่างนะคะ
ครับ
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย โดยโดยส่วนตัว
ครับ
จะไม่ค่อยชอบใส่เนื้อหมูเยอะ
อืม
เพราะว่าเนื้อหมูบ้านเราเนี่ย ถ้าสมมติว่าลวกไม่ดีมันจะแข็ง
ใช่ครับ
ตัวที่ทำให้น่ารับประทานเลยคือสามชั้น
ใช่ครับ
และที่ชอบอีกอย่างคือหนังหมู มันจะหนุบหนุบ
อืม อืม
หนังหมูเนี่ยต้องเลือกให้ดี
ครับ
นะคะ ถ้าสมมุติว่าได้หนังหมูดีมา หนังหมูบาง แล้วก็เรามาซอย แล้วก็ลวกพอสุกเนี่ย
ครับ
มันจะทำให้น่ารับประทาน อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
อืม
อย่าใช้หนังหมูหั่นที่มันยาวมาก
ครับ
มันจะกลายเป็นว่า เฮ้ย มันมีอะไรอยู่ในเนี้ย
อื
เวลาเราคือของทุกอย่างเนี่ย
ม
ตัวหลักคือ เอ่อ มันมีตัวหลักแค่สองอย่างที่เป็นตัว เป็นตัวที่เป็นเนื้อหนังของหมูแหนม
ครับ
คือหมูกับข้าวคั่ว
ครับ
นะคะ อะไรที่มากเกินไปมันก็ดูแบบว่ามันไม่ค่อยดี มันจะต้องให้มีความสมดุลกันระหว่างหมูกับข้าวคั่ว
อืม
อันที่หนึ่ง
ครับ ครับ
อันที่สองคือตัวหมูเนี่ย เราใช้หมูทั้งสามอย่าง เอ่อ คุณผู้ฟังอาจจะ เอ่อ ลองสังดูสัดส่วนเลยนะคะ สมมุติว่าคุณผู้ฟังได้หมูสามชั้นที่ดี ที่มีเนื้อแดงเนี่ยเยอะกว่า
ครับ
เนื้อเยอะกว่าตรงส่วนมัน
ครับ
อาจจะเอาตรงส่วนนั้นนะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ลวกโดยไม่ต้องใส่เนื้อหมูก็ได้
อาใช่
นะคะ แล้วก็มี ถ้าถ้าเราใช้สามชั้นอย่างเดียว หนังหมู อย่า ควรจะเลาะออกจากหนังจากสามชั้น
จากสามชั้นเพราะเดี๋ยวมันจะไปเจอหนังหมูเฉพาะด้วย
แล้ว ใช่ค่ะ
ครับ
สัดส่วนคือเนื้อส่วนที่เป็นเนื้อ
อืม
หนังหมูก็เอาครึ่งหนึ่ง
ครับครับอ่ะอันนี้ก็ อ่ะน่าจะทำให้ หมูแนมของเราที่เราลองทำกินเองเนี่ย <laughs> อร่อย แต่จริงๆคือหลังจากที่ฟัง รายละเอียดต่างๆแล้วผมว่าการจะทดลองทำเนี่ยก็คงจะตั้งใจว่าจะทำให้เป็นแต่ว่าคงไม่ได้ทำกินกันในบ้านได้บ่อยๆ <laughs> รายละเอียดมันเยอะ
เครื่องมันเยอะค่ะ
เครื่องมันเยอะแล้วมันอาจจะเสียเวลาของคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านนอกจากว่าเป็นคนอยู่บ้านแล้วเป็นคนชอบทำจริงๆเลยเนี่ยก็ลองดูก็ได้นะครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาของพัฒนาอาชีพกับเสน่ห์รสไทยของเราเมนูหมูแหนมซึ่งเป็นเมนูทรงโปรดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราอาจจะมาเป็นเมนูยอดฮิตของบ้านเราก็แล้วแต่คุณคุณผู้ฟังหรือบางคนบอกว่าอ๋อรู้ร้านอร่อยครับไม่ต้องทำ
<laughs> ตามไปชิมเลย
ก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่ก็ตามใจกันละกันนะครับวันนี้หมดเวลาเท่านี้พบกันใหม่ในเมนูหน้านะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศันสนีย์ จะสุวรรณและผมโกมุทคงเทศครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ติดตามฟัง